สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำกนกนาคนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบกนกนะคะ ที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ เราก็จะมาทำให้เพื่อนๆได้ติดชมกันนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็ใส่ยอดของเขานะคะ เราก็ถักลงมา ถักลงมาประมาณสี่ชั้นนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้เราทำแบบง่ายๆนะคะ สำหรับเรานะคะ พอถักลงมาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาเข้าตัวด้านข้างนะคะ ก็จะถักลงมานะคะ จนเต็มนะคะ เต็มแบบนะ อุ้ย ลืมกดถ่ายค่ะ ต้องขออภัย พอเราทำด้านข้างด้านหนึ่งเสร็จ เราก็มาทำอีกด้านนะคะ ก็ทำเรียงลงมาตามรูปแบบเลยนะคะ ตรงไหนที่มันเกินเกินออกเราก็ตัดออกนะคะ เพื่อให้ริบบิ้นเราโค้งงอตามนะคะ ก็จะทำลงมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะ นี่ตัดแต่งนะคะ ไปด้วยเรื่อยๆนะคะ ให้ได้เหมือนกับลูกที่เราทำแบบนะคะ ก็จะได้แบบนี้ออกมาแล้วมาทำด้านหน้านะคะ เราก็จะตัดที่มันเกินออกไปก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็มาทำส่วนตรงนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็มาทำเป็นแนวทางนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ก็ไม่ได้เป็นช่างชำนาญอะไรนะคะ ก็พอทำไปวัดไปวาได้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะถักลงมาเรื่อยๆนะคะ ส่วนตรงนี้เราจะใช้ริบบิ้นยาวอยู่นะคะ ในขนาดเราไม่ได้วัดด้วยนะคะ เรากะเอานะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ไม่ค่อยได้วัดริบบิ้นเวลาทำงานนะคะ ทำอย่างเดียวเลยค่ะ <laughs> ก็ยังไม่ครึ่งเลยค่ะ ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งเลยนะคะ เพิ่งจะได้กระหนกแค่อีกข้างเดียวเองนะคะ ยังเหลืออีกเยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ทำมาถึงนี่แล้วนะคะ พอถึงนี่แล้วเราก็ทำเรื่อยๆมานะคะ นี่นะคะ พอทำลงมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ยินเสียงสอดแทรกมาบ้างนะคะ เพราะว่ามันอยู่หลายคนนะคะ ต้องขออภัยในการลงคลิป แล้วเราก็มาทำด้านบนนะคะ ให้เสร็จนะคะ นี่ ก็ถักลงมาเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ ถักในรูปแบบเดียวกันนะคะ นี่นะคะ ถักลงมานะคะ ตรงนี้เราก็จะทำเป็นใส่ดวงตานะคะ แล้วก็ตรงแก้มของเขานะคะ แบบนี้นะคะ ก็ถักลงมาเรื่อยๆนะคะ ตรงไหนที่แบบว่าเราสามารถตกแต่งตัดออกได้เราก็ตัดออกนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ นี่ ก็จะได้แบบนี้ออกมาเลยค่ะ นี่เลยนะคะ แล้วเราก็จะมาตัดตรงที่มันเกินออกมานะคะ ซึ่งก็จะเป็นตัวข้างในนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ นี่ เราก็จะมาตัด ตัดเสร็จก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราทำมาได้ข้างหนึ่งแล้วนะคะ นี่ก็เหลือ